สวัสดีตอนสายๆครับผมพี่น้อง <laughs> มานั่งอยู่ หน้าครับออกมาเช้าแน่ครับมื้อนี้ตั้งใจว่า สิมา ผสมเกสรมะอือครับ นี่ครับ มะอือที่ผมปลูกเอาไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบสองหลุมครับ <laughs> ที่ได้กินมาครับพอดีว่ามันเป็นดอกแล้วครับ ก็เลยสิมาผสมดอก เกสรตัวผู้ครับแบบนี้ครับ เอามาแจะแจะใส่ครับที่มันเป็นเกสรตัวเมียครับผม เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับว่ามันมีอยู่จักหมากครับ <laughs> ที่ที่ผสมมือนี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ นี่ก็คือดอกดอกตัวเมียครับหรือว่าดอกที่มันสิเป็นหมากครับพี่น้องสิเห็นว่า มันสิเป็นไข่เห็นบ่ครับ เป็นไข่เอาเปาะ เป็นหมากน้อยๆครับ อยู่ตรงก้นดอกมันนะครับผม อันนี้กับตัวนี้บ่ทันบานครับตัวนี้บานแล้วที่ผมจะผสมครับ มันบ่มีแมงภูบ่มีผึ่งคือเก่าครับ <laughs> ก็เลยต้องมาผสมแบบนี้ครับ ทั้งพี่กับมีครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกนี่ก็คือกันครับ ดอกนี่แล้วก็ต้องผสมให้เพิ่นครับ จะเอาดอกตัวผู้ นี่ครับอันนี้อันนี้สิเป็นดอกตัวผู้ครับนี่ นี่สิเป็นดอกตัวผู้ดอกตัวผู้นี่มันสิบ่มีกระเปาะมันสิบ่มีอันหมากไงครับอยู่ตรงก้นมัน ทั้งนี้ก็มีครับ อันนี้อันนี้ก็เป็นดอกตัวผู้คือกันครับ นี่ครับ ดอกตัวผู้คือกัน ดอกตัวแม่ อยู่ทั้งพี่ครับอันนึง นี่ครับ นี่ครับ ดอกตัวแม่เกสรเพิ่นสีใหญ่ๆครับเห็นบ่ครับพี่น้อง เกสรเพิ่นสีใหญ่ๆ แล้วก็มี มีหน่วยอยู่ข้างหลังครับ <laughs> กะ มีอยู่ ห้าหกอันครับ เดี๋ยวที่ผสมครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลงมือกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับเอาดอกนี่แหละครับก่อน ได้ดอกตัวผู้มาแบบนี้ครับ เอาก็เอาออกครับ เอาอัน อันกีบดอกมันออกสิครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็เอามา แจะแจะใส่ครับ เอามา แตะแตะแตะครับ อยู่มองเกสรดอกตัวเมียนี่ครับผม แบบนี้ครับ ตามนี้กะ โอเคแล้วครับ <laughs> เดี๋ยว ตัวนี้เดี๋ยวไปใส่ดอกอื่นครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปใส่ดอกนั่นครับผม นี่ครับ เอามาแตะใส่แบบนี้ครับ บ่ซั้นแล้วเพิ่นก็สิบ่ติดครับ เพิ่นสิบ่ติด ต้องมาเฮ็ดตอนสีเช้าๆเนี่ยครับ เพราะว่า ถ้าสวยแล้วดอกมันสิหุบครับ ช่วงประมาณจักหกโมงเจ็ดโมงนี่ครับ ฮะ ได้การครับอันนี้เฮ็ดจังไดอันนี้ก็ถิ่มครับเดี๋ยวไปเอาดอกตัวผู้ดอกไม้ครับแล้วก็ผสมไปครับผม นี่ก็เป็นดอกตัวผู้อีกตัวหนึ่งครับ แมงน้อยกำลังตอม <laughs> แล้วมันก็จะไปตอมเกสรตัวเมียนั่นแหละครับที่อาศัยแต่แมงน้อยบ่ได้ครับผมเดี๋ยวผมสิเด็ดเอาครับแล้วก็เอาไปผสมเองครับผม มา เดี๋ยวเราเดี๋ยวมาผสมทั้งนี้ครับบัดนี้ เอาอันนี้ออกก่อนครับ นี่ครับ แล้วก็เอามาแจะแจะใส่ครับ นี่ครับ เดี๋ยว เอาดอกนี้น้ำครับ ถ้าบ่เฮ็ดจังซี่กะโอกาสในการที่หมากมันสิฟอ แล้วก็เหี่ยว หล่นไปมันสูงครับ ถ้าเฮ็ดแบบนี้มันก็สิได้อัน ติดดอกดีครับผมติดหน่วยดีครับ อืม เอาหลายๆอันเลยครับ <laughs> อ่ะได้การครับ นี่ เอา แมงหน่อยแมงกีสูดกัด ผสมซอยน้ำเด้อ นี่แหละครับวิธีการ ผสมเกสรนั้น อันดอก <laughs> มะอือครับผม ถ้าเฮาบ่ผสมให้เพิ่น โอกาสที่เพิ่นสิติด เป็นหมากเป็นหน่วยมันก็น้อยครับเปอร์เซ็นต์มันก็บ่สูงครับ แบบนี้มันก็สิได้ ติดหมากติดหน่วยดีครับ อยู่ทางไหนอีกล่ะ หมดแล้วล่ะครับพี่น้อง <laughs> ไอ้ที่มันนั้น ดอก ตัวเมียที่มันบานหมดแล้วครับเพราะว่า มันบานบ่ บ่พร้อมกันหรอกครับ ตัวใดอันมันยังน้อยอยู่มันกระจอไม่มันก็บ่บานครับ บานนั้นเฮาก็จังมาผสมที่หลังครับ <laughs> เดี๋ยวอันนี้ก็เอาไว้แถวนี้ครับ ให้ แมงน้อยเพิ่น มาตอมแล้วก็เอาเอาไปผสมให้อีกครับ อาอีสานสมปีมาน้ำมาร้อยครับ พาพี่น้อง มาผสม เกสรมะอือครับ <laughs> เพื่อเพิ่มอัตรา ในการติดผลติดหน่วยเพิ่นครับ ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ